ครับผมวันนี้ผมก็มาที่ร้านนะครับห้างพระเครื่องนะครับเซียรังสิตนะครับอาณาจักรพระเครื่องเซียรังสิตก็ได้ซื้อเป็นกรอบทองบางพวกงานบางงานกรอบทองเก่าฉีกขาดนะครับผมก็จะไปหลอมนะนี่นะซื้อได้ไม่เยอะหรอกครับวันนี้เราก็ดูว่าจะได้กี่ เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปหลอมเลยนะครับหลอมแล้วจะไปยิงเปอร์เซ็นต์แล้วก็ จะไปดูว่าขายได้เท่าไหร่นะเอางี้ดีกว่าแล้วช่วงนี้ทองขึ้นผมก็ซื้อมาตรฐานสากลนะนี่ จะไปหลอมรวมเป็นยังไงนะครับไปฝากติดตามกันด้วยฮะ ครับเราเดินทางไปนะครับจะไป ที่หลอมทองนะครับรถติดมากนะครับโอ้โหดูทางนู้นโล่งเลยอันนี้ติดแบบติดแงก ติดแงกเลย โอเคฮะ โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับแต่ติดมากนะครับโอ้ยเดี๋ยวไปถึงนะครับ ชมกันนะพี่นะจะได้เท่าไหร่นะ <laughs> นี่ครับเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ประชาอุทิศซอยสามสามนะครับนี่ฮะ ไปครับเดินทางกันต่อฮะซอยเล็กหน่อยนะ ครับผมเราก็มาถึงร้านนะครับพี่นินประชาอุทิศเรียบร้อยตอนนี้ช่างปูอยู่ร้านพอดีนี่ครับเรามาแบบไม่ได้เตรียมเลยนะนี่ของจริงมาไปหลอมกันเลย เราจะเอาทองไปหลอมเดือนเดือนไป โอ้เข้ามาลึกเลยเนี่ย ได้ไหมนี่ ได้อยู่ใช่ไหม
หายไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับให้ อาจารย์ปูจัดเลย
อันนี้ต้องทุบ
เออ
อันนี้มันเป็นเพชรใช่ไหมพี่
ไม่น่าจะเป็นซีแรดหรอมั้งพวกแต่งตัว
อ๋อ
ลองพวกนั้นก่อนได้ไหม มีพวกเล็กๆก็มีนะ ค่อยดึงออกก่อนก็ได้ นี่ครับดูการ แต่ตรงนี้คือเราไม่มีการยิงเปอร์เซ็นต์เนาะเราเช็คน้ำหนักได้นะตรงนี้นะ ให้ยิงเปอร์เซ็นต์ด้วยแหละที่สายใต้ทีเดียวยิงเปอร์เซ็นต์ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่กัน นี่ต้อง ช่วงนี้เป็นไงงานเยอะไหม ทองขึ้น
ไม่ ครับ
อาจจะ drop ๆลงให้ไหมงาน
ดอกๆหน่อยครับ
นี่ครับ ดูเข้าไปว่าดูใกล้ ดูหลอมละลาย ตอนดูเป็นงานนี่ดูเยอะนะแต่พอหลอมเข้าไปจะได้ถึงนี่ไหม คือถ้าเราหลอมรวมอย่างนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะไปรวมกันอยู่แล้วใช่ไหมเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ คือไม่ต้องแยกก็ได้ถ้างั้นใช่ไหม นะครับ จังหวะชั่วโมงนี้ต้องหลอมแหละให้เรียบร้อยแหละทองขึ้นเยอะขนาดนี้ นี่เลย นะ ไอ้ขาวนี่คืออะไร
ไอ้ทำให้มันละลาย
ทำให้ละลายไวขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้น
อ่าดูขั้นตอนนี้ โอ้ก็เป็นก้อนอยู่ <laughs> ก้อนใหญ่อยู่เลย เออแล้วจะเป็นแท่งแบบนี้
ครับ
โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
เยอะพี่
เยอะอยู่เยอะได้อยู่
เดี๋ยวรอก่อนรอรอรอเย็นก่อนรอเย็นก่อนแล้วเราดูน้ำหนักจะได้เท่าไหร่
โอ้ได้เป็น
เออ เฮ้ยจับได้เลยเหรอโอ้แน่นอนเอาไปชั่งน้ำหนักดูหน่อยอาจารย์
เย็นแล้ว
เดี๋ยวรอล้างก่อนแป๊บนึงรอล้างแป๊บนึงเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันนะน้ำหนักกันหนักเท่าไหร่ มาชั่งดูเลยชั่งมา เออลองชั่งดูดิไป นี่ช่างปูนะครับอยู่นี่นะครับมาวันนี้เรามารบกวนแป๊บนึง ช่างอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่มาดูตรงช่างเลยครับมาดูตรงช่างเลยครับ เอาดูนี้เลยนี่พอพอตรงนี้เออนี่แหละ ดูตกเท่าไหร่นะก้อนนี้
เหลืองดีเปอร์เซ็นต์ดี
เปอร์เซ็นต์ดีด้วยใช่ไหม
โอ
โอ้สี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดสี่หกตกเท่าไหร่อ่ะ
้
สามบาท
สามบาท
สามบาทกว่า
สามบาทกว่าโอ้โห เดี๋ยวว่าสุดอยู่สามบาทกว่า นี่ฮะเป็นแท่งเลยนี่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  นี่เดี๋ยวเราไปยิงเปอร์เซ็นต์กันนะครับวันจันทร์นะครับเดี๋ยวยิงเปอร์เซ็นต์กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่เจอกัน นี่นะครับช่างประจำร้านพี่นินประชาทิต
ครับผม
นี่เลยตัวจริงจริงๆช่วงนี้ก็ งานก็กำลังพอมีอยู่ใช่ไหม
พอมีทำอยู่ครับ
อยู่คนเดียวเลยนะอยู่คนเดียวเลย <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราดูกันครับนี่ช่างปูครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่ากันรีบๆ
ครับผม ครับครับพี่
ทองที่พี่นัดไว้อะนะ
ใช่พี่
นี่ไง หลอมมาแต่ว่าหลอมรวมนะ คือคือคือ
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้พี่
กี่เปอร์เซ็นต์ก็ยิงมาแล้วคือหลอมแบบพวกกรอบบางกรอบน้ำหนักแม่งรวมแล้วก็ reset มามันอยู่ตกอยู่ประมาณ
ครับพี่
ตกประมาณ หกสิบ หกสิบสี่จุดเจ็ด สี่ ประมาณนั้นนะ
น้ำน้ำหนักเหรอพี่
น้ำหนัก นี่ไง นี่ดิช่างให้ดูเลยชัดเจนเลย นี่มาดูครับนี่มาซื้อนะ
ยี่สิบกรัมมั้งพี่น้ำหนักเนี่ย
เออไม่ตอนกูไม่ถ่ายคลิปแม่งก็ไม่พูดกันอะไรก็ไม่รู้อ่ะมา จะมายี่สิบอะไรละสามบาทกว่านุ่น อันนี้สามบาทกว่าก็ สี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด
คิดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
คิดก็ต้อง เอาสี่สิบห้าได้ไหมไอ้หกสิบห้าได้ไหม
ถอย ถอยถอยสักสองเปอร์เซ็นต์ได้ไหมล่ะ
อุ้ยถอยไม่ได้
พี่ถอยคนจะได้
มึงจะให้พี่ขาดทองผ้าเลย
คนจะได้มาซื้อพี่เยอะๆ
อันนี้เอาง่ายโอ้ยคิดถูกแล้วพี่คิดตามเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
หกสิบสี่
หกสิบสี่เออ เองลองคูณดู นี่ฮะน้องซื้อทองนะ ก็ก็ทองเอาที่ไหนก็ซื้อได้จริงๆไม่ได้นี่นี่น้องเขาคำนวณมาดูเขาคิดอยู่
เท่าไหร่หกสิบสี่นะพี่
ใช่ จุดสี่แปด ก็ตกก็สามบาทกว่าแต่ว่ามันได้เปอร์เซ็นต์มันหน่อยแสนเท่าไหร่
แสนสามกว่าบาท แสนสาม
แสนสาม แสนสาม
แสนสามแปดพัน
แสนสามแปดพัน
ใช่
แสนสามแปดพันอ่าโอเคพี่ขายเอง
ได้เลย
อันนี้ขายนะขายให้เลยนะลองเช็คดูแต่จริงเปอร์เซ็นต์มาแล้วแหละแต่ใบพี่ไม่ได้เอามา
ส่งส่งไอ้นี่ที่ยิงให้ผมด้วยนะพี่
ได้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  นี่ครับ
สแกนนะพี่
น้องไอ้นะตัวจริงจริง ไม่จริงๆแล้วอ่ะน้องเขาก็เดินซื้อทองอยู่แล้วจริงๆอ่ะผมว่าจะไปขายร้านทองด้วยนะแต่ว่าเออน้องเขาขอตัดก่อนลงมาก็ขายแบ่งกันก็ได้เท่าไหร่นะแสนสามแสนสามหมื่นแปดพันบาท
ใช่
โอเค
ได้เอามีกินห้าร้อยพันเดียวพี่
โอเคโอเคไหลไวๆนะ ไม่หรอกคลิปนี้เราก็ประสบความสำเร็จนะก็ถือว่าเช่าไว้ตั้งแต่พวกกรอบบางกรอบอะไรผมก็รับซื้อนะผมซื้อไว้ตั้งแต่บาทเท่าไหร่วะห้าหมื่นมั้งห้าหมื่นกว่าบาท ก็ไหลขึ้นมาจนหกหมื่นเกือบจะเจ็ดหมื่นแล้ววันนี้วันนี้ทองหกหมื่นเก้าพันบาทนะมีกำไรแต่ไม่ได้เยอะหรอกบาง
มีกำไรทุนสามหมื่น
โอเคน้องขอบคุณมาก
ทุนสามหมื่นครับพี่
รู้เรื่อง นี่ครับตัวจีขอบคุณครับนี่ไปซื้อขายนะครับ
ครับ
เนี่ยฝากด้วยฝากด้วยซื้อซื้อซื้อทองเนี่ยเออ
เบบี้ผมโอนให้
โอเคครับมา